เล่าเรื่องผีความลี้ลับ ชุดที่113ลมเพลมพัด เสียงคุณนายเฉลียวเกลี้ยวกราดมาจากบนบ้านทุกวันพระ15 ค่ำ คุณนายเฉลียวจะมีอาการผิดปกติ พอตื่นเช้าขึ้นมาใครก็เข้าหน้าไม่ติด แม้แต่คุณนุชลูกสาวที่คุณนายเฉลียวรักที่สุดยังไม่กล้าเข้าหน้า ดิฉันเป็นสาวใช้เก่าแก่อยู่ในบ้านมาตั้งแต่ท่านประธาน ยังมีชีวิตอยู่จนท่านเสียไปแล้ว คุณนายก็เมตตาดิฉันเป็นพิเศษ เรื่องของเรื่องมันก็ขึ้นอยู่ว่า คุณนฤทธิ์ ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนที่รับหน้าที่เป็นประธานบริษัท ไปคว้าเอานักร้องคาเฟ่มาเป็นสะใภ้ ท่านไม่ชอบท่านเคยบอกกับคุณนฤทธิ์แล้วว่า ท่านไม่ชอบคนในวงการนี้ท่านว่ามันมีแต่ความสกปรกเลอะเทอะ แต่คุณนฤทธิ์ก็ไม่อาจจะทิ้งไปได้จึงได้นำไปอยู่ด้วยกันที่คอนโดหรูที่ซื้อไว้ คุณนายเฉลียวท่านก็ตามไปอาละวาด คราวนั้นดิฉันไปด้วย นึกว่านอกบทจะไม่มีอะไรที่ไหนได้นางนั่นน่ะมันด่ากราดแล้วก็กล่าวคำอาฆาตคุณนายไว้อย่างน่ากลัว นางแก่หนังเหี่ยว หากข้าไม่มีความสุขเอ็งก็ต้องไม่มีความสุขด้วยเอ็งคอยดูก็แล้วกัน คุณนฤทธิ์เธอทนคุณนายตัดเป็นตัดตายไม่ได้ จึงเลิกเลี้ยงดูนักร้องคนนั้นโดยให้เงินไปจำนวนหนึ่งและก็แต่งงานกับคุณวัชรีที่เป็นลูกสาวเพื่อนของท่าน อดีตประธาน โดยคุณนายเฉลียวจัดพิธีอย่างยิ่งใหญ่ คืนนั้นดิฉันได้ยินเสียงคุณนายร้องด้วยความตกใจดังมาจากระเบียงชั้นบนบ้าน ที่คุณนายชอบออกไปนั่งรับลม ดิฉันขึ้นไปพบท่านนอนหมดสติอยู่บนพื้นจึงเรียกเด็กรับใช้มาช่วยกันนำร่างคุณนายมาไว้ที่เตียง หายาดมมาให้ดม นวดแขนนวดขาจนท่านรู้สึกตัวดิฉันจึงถามท่านว่าเกิดอะไรขึ้น ท่านก็เล่าว่า ขณะที่ท่านกำลังนั่งรับลมอยู่ก็มีลมพัดมาวูบหนึ่ง มันทำให้ท่านหนาวเยือกลงไปถึงไขสันหลังปวดร้าวไปทั่วตัวหายใจไม่ออกจึงส่งเสียงร้อง คุณนายเป็นปกติเหมือนคนธรรมดาแต่พอวันพระ15ค่ำท่านจะเปลี่ยนเป็นคนละคนตาแข็งก้าวร้าวปากคอเราะร้าย ด่าทอโมโหฉุนเฉียวเหมือนว่าไม่เป็นตัวของตัวเอง ดิฉันเองก็ยังโดนคุณนุชก็โดนจนไม่กล้าเข้ามาใกล้ ดิฉันโดนประจำชามข้าวบ้างแก้วบ้างแต่อาศัยว่ารู้เชิงจึงไม่เจ็บตัว พ้นจากวันพระ15ค่ำแล้วก็จะเป็นปกติ คุณนายขจิตเพื่อนซี้ของคุณนายเฉลียวเคยพาคุณนายไปหาหมอไสยศาสตร์หลายสำนัก เขาดูแล้วตรวจแล้วก็บอกว่าไม่เป็นอะไรไม่มีอะไรแปลกปลอม มีอยู่เพียงสำนักเดียวคือสำนักเสด็จปู่พรหมินทร์ที่ทักว่า ลูกหญิงดวงตก จึงมีเหตุร้ายต้องหาผู้ชำนาญมาแก้ไขไม่อย่างนั้นจะลำบาก หมอเช้าอยู่ที่โคกกระเทียมเอาดวงคุณนายเฉลียวไปตรวจแล้วก็จับยามสามตาตามที่เขาถนัดแล้วก็บอกว่า คุณนายถูกคุณไสยที่เรียกว่าลมเพลมพัด เป็นคุณไสยที่คนมีวิชาใช้ปกติแล้วจะไม่แสดงอาการจะแสดงอาการก็ต่อเมื่อวันพระ15ค่ำจึงจะสำแดงอาการ เพราะได้ส่งผีมาอยู่ในตัวแล้ว พอวันพระ15ค่ำก็ส่งผีมาอยู่แล้วก็แสดงอาการต่างๆพ้นจากนั้นแล้วก็ไม่แสดงอาการ ผมมีวิชาไม่ถึง ไปหาหมอท้วมที่บ้านเกาะเพชรบุรีผมจะเขียนจดหมายฝากไปให้ หมอท้วมรับปากช่วยเพราะเกรงใจหมอเช้า โดยจะมาทำพิธีที่บ้านของคุณนายวันที่14ค่ำ หมอท้วมเสกสายสิญจน์ผูกข้อมือแล้วก็คล้องคอคุณนายเอาไว้ สั่งว่าทำตัวเป็นปกติเคยทำอะไรยังไงก็ให้ทำอย่างนั้นให้ออกไปนั่งรับลมส่วนหมอท้วมเอาไม้ไผ่รวกขนาดเล็กมาผูกเฉลียวเข้ากับที่ปลายนำไปมัดไว้อย่างดี เฉลียวเป็นการสานตอกเป็นรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน ดิฉันถามหมอท้วมว่าทำอย่างนั้นทำไมหมอท้วมแกก็บอกกับดิฉันว่า ติดตั้งเครื่องเรดาร์ดักขีปนาวุธ แล้วแกก็หัวเราะงอหาย พอหัวเราะเสร็จแล้วแกก็บอกว่า ดักของพวกของร้ายที่จะเข้ามาเองก็ให้ระวังปากไว้ได้ยินอะไรก็เฉยไว้อย่าทัก อ๋อ ลืมไป เองไปเอากะละมังใส่น้ำมาตั้งไว้ตรงหน้าเรดาร์แล้วคอยดูต่อไปนะ คุณนายเข้านอนแล้วคุณหมอท้วมยังนั่งบริกรรมอยู่หน้าเรดาร์ดิฉันก็นั่งดู พอเที่ยงคืนกว่าๆก็มีเสียงดังเปี้ยปุ่มชา เสียงเปี้ยก็คือเสียงอะไรอย่างหนึ่งที่กระทบกับของเหลวแล้วหล่นป๋อมลงในกระมังน้ำเสียงชาก็เหมือนว่าเอาถ่านไฟแดงๆทิ้งลงไปในน้ำคุณนายเริ่มกระสับกระส่ายหมอท้วมร้องตะโกนบอกดิฉัน จับตัวคุณนายไว้ให้แน่นอย่าให้ออกมาที่ระเบียงกำลังหน้าสิ่วหน้าขวาน ดิฉันถลาเข้าไปกอดเอวคุณนายที่ลุกขึ้นจากที่นอนมายืนอยู่ที่ข้างเตียง แต่ยังไม่ถึงตัวคุณนาย คุณนายก็ชกเปรี้ยงเข้าให้ที่เบ้าตาจนดิฉันเห็นดาวพราวพรายยืนงงคุณนายเดินอาดอาดท่าทางเปลี่ยนไป ดิฉันเองรวบรวมสติพุ่งเข้าไปรวบเอวคุณนาย แล้วก็รวบไว้ได้ หมอท้วมลุกขึ้นจากที่เอานิ้วจี้ชิมที่หน้าผากของคุณนายและตวัดนิ้วเขียนเป็นอักขระ จากนั้นเอาฝ่ามือตบลงไปที่กระหม่อมของคุณนาย เสียงดังโอก หูดิฉันไม่ได้ฝาดมันเป็นเสียงร้องของผู้ชายชัดๆไม่ใช่เสียงคุณนายดิฉันตกใจลืมตัวปล่อยมือที่รวบเอวคุณนายร่างของคุณนายจึงร่วงลงไปกองกับพื้น เสียงหมอท้วมร้องบอกให้ดิฉันเอามีดตัดสายสิญจน์เสกที่ข้อมือสองข้างและที่คอออกทั้งหมด ไม่นานคุณหญิงก็ได้สติมากราบอาจารย์ท้วม อาจารย์ท้วมบอกกับคุณนายว่า นี่มันเป็นลมเพลมพัดสายขแม คือเขาใช้ผีมารบกวนถ้าเป็นลมเพลมพัดของฝ่ายเราจะทำให้บวมที่โน่นที่นี่เป็นของร้ายที่เสกใส่ ตอนนี้อาจารย์ไล่มันออกไปพ้นแล้ว วิชาของมันยังอ่อนกว่ามันจึงต้องล่าถอย อาจารย์จะให้ตะกรุดคล้องคอไว้ นี่เป็นตะกรุดตรีนิสิงเหมันจะทำให้คุณนายมีจิตเป็นปกติ ให้มันยกขโยงมาก็ทำอะไรไม่ได้ มันก็น่าแปลกนับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาคุณนายก็เป็นปกติไม่มีอาการแปลกๆอีก ดิฉันได้ยินคุณนายเล่าให้คุณนายขจิตฟังว่า ไปหาหมอดูเขาทักลักษณะคนที่เล่นงานฉันตรงกับนางทิพย์อนงเหมือนตาเห็น ตอนนี้ได้ข่าวว่ามันได้คนเลี้ยงใหม่เป็นเสี่ยมันก็เลยเลิกคลั่งกับเจ้านฤทธิ์ไปแล้ว แหม เจ็บใจจริงๆมันทำเสียเกือบตายนี่ถ้าไม่เกรงบาปแล้วก็แม่จะเอาให้ถึงตายเลยทีเดียวรู้จักคุณนายเฉลียวน้อยไปซะแล้ว ปัจจุบันคุณนายเฉลียวถึงแก่กรรมไปแล้วดิฉันก็อายุมากทำงานไม่ไหวจึงขอลาออกไปช่วยลูกสาวค้าขายและไม่เคยลืมเรื่องราวที่ได้พบมาด้วยตัวเองได้เลย โปรดติดตามเล่าเรื่องผีความลี้ลับ ชุดที่ 114 ในคลิปต่อไป